ถ่ายเอาคนตาบอดเด้อ เห็นแต่มือก็พอแล้ว
เออ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาห่อข้าวต้มกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ข้าวต้ม ข้าวต้มกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ข้าวต้มมัดเนาะนี่เนาะ มาจ้ะ มา มาซอยกันห่อข้าวต้ม
กล้วยหวานๆ ติ
มาเด้อ ไผจะกินข้าวต้มมัดมาห่อซอยกันเด้อ ข้าวต้มมัดข้าวใหม่ๆ ข้าวหอมๆ บ้านเฮาจ้ะ แอดมินก็เป็นขี้มูก ทั้งผึ้งก็มาตอม หอมบ่หอม มีฮอดผึ้งมาตอมพุ้นเด้อ พี่น้องเอ้ย หอมกุ๊บ สิร้อนตบผึ้งจักบาดอยู่ มายิ่งๆๆ ดีหลาย
เนี่ย เจ้าคนห่อดีๆ คือข้าวต้ม
เราแบบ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 เลยๆ มือหน่อยๆ แล้ว แล้วเพิ่นเฮ็ดจีบงามๆ ตัวเพิ่น
ขนมหมก
เออ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไส้ให้ซะแล้วเนาะ เคี่ยวไส้ดีๆ ซะแล้ว ขนมหมกขนมต้มแป้งเพิ่นมันคือมาอุ่นเนาะ อุ่น มันนิ่มแท้แม่ใหญ่ บัดที่เขาเฮ็ดขายแป้งคือเขาคือมาแข็งแท้
ติ
เออ เพิ่นเอาแป้งอีหยัง
แป้งข้าวเหนียว
บ่
มันเขาเอาแป้งข้าวเจ้าเฮ็ด
จักเขาผสมกันหลายบ่ จังแป้งเขาสิเอาแป้งมันผสมนำนั่นแหล้วเนาะ มันก็สิได้หลายเนาะ เขาเอาแป้งข้าวเหนียวเฮ็ดบ่ ข้าวเหนียวอย่างเดียวบ่
ข้าวเหนียวอย่างเดียว เอาเข้ามาในๆ นะมันเหี่ยลงพุ่น เออ ตรงในๆ
เดี๋ยวค่อยเก็บเอาเสียดาย
ถืกที่ดิน
เอาให้ไก่บ่
เหี่ยลงสาดก็ได้ให้ไก่นะ
แข็ง ใส่ก็บ่แซ่บ ใส่ก็จั่งใดบุ เขาเฮ็ด
เขาก็หมก
เขาเฮ็ดข้าวต้มต้ม ขนมต้ม ขนมหมก
มันบ่น้อยเด้เนาะ มาตอมเฮา การเอาบุญเนาะ
จะมาเฮ็ดข้าวต้มมัดซอยอีแหล่น้อยนี่ ไผสิกินข้าวต้มมัดมามัดมาต้มมามัดเอาเด้อ ผึ้งกะตอมดีดี หวานบ่หวานเบิ่งเอาผึ้งโลด ตอมดีคัก แผ่นนี้มันก็ใหญ่อยู่เด้ อันนี้มันน้อยๆ เดี๋ยวสิร้อนตีผึ้งจักบาดอยู่
นี่เขาไม่อยู่แล้ว
ผึ้งหอม ผึ้งหอม ผึ้งได้กลิ่นหอมนะพี่น้อง หวานบ่หวานเบิ่งจะผึ้งมาตอม <laughs> มาเด้อ มาห่อข้าวต้มมัด
กินนำเด้
ฮะ <laughs> บ่กินนำเด้
ต้มบ่ห่อขอกินนำเพิ่น ไปต้มพุ่นน่ะ มันบ่อึดฟืน
บ่มี มันมีอันนั้นบ่ มีปี๊บบ่ มีปี๊บบ่
ฮะ
มีปี๊บบ่
เอาปี๊บ
เออ
ปี๊บมันจะใส่หม้อนี่เนาะ หม้อนึ่งนี่เนาะ ต้มบ่หมดก็ต้มอีกตัว ต้มสองเที่ยก็ได้ตัว
นี่ว่าหน่อยๆ ที่ข่อยหน่อยๆ ที่คิดว่าจะหน่อยๆ ที่ใหญ่ได้ โทรศัพท์ไผดังอะ
ไอ้น้อย
ไอ้น้อยดัง มาจะมา มาห่อข้าวต้มมัดซอยกัน ห่อข้าวต้มมัดซอยกัน
ญาติเขานะ ญาติทั้งผัว
ข้าวต้มมัดแซ่บแซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลด ผึ้งตอมผึ้งผึ้ง
แซ่บไผแซ่บมัน
มาแม่
แซ่บไผแซ่บหัว
ตำบักหุ่งกินแล้วบ่
โอ้ เขาบ่ตำบักหุ่ง เขาตำขนม ตำข้าวปุ้น
แม่ใหญ่อยากบ่
อยากกินมื้อวาน
มื้อนี้บ่อยากซ้ำแม่นบ่
กินอิ่มคัก มื้อใดหิวนี่ อันใดงุกงุก มื้อนี้บ่หิวบ่
มื้อนี้คนท้องบ่หิวข้าว บ่ คนท้องบ่หิวตำบักหุ่ง
มื้อใดอยากกินแซ่บ
เออ
ซดมาม่านำพ่อใหญ่
ไปแย่งพ่อใหญ่กิน ปวดพ่อใหญ่จามเลย <laughs> สิไปแย่งพ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่ก็สิว่าต้มเอาเด้ออยาก พ่อใหญ่ก็สิว่า
ห่อหนึ่งก็บ่หมดสองคน กิน มันจอกสามห่อพุ่นเนาะ
เออ บักจอบมันกินหลาย
เอาตอกขึ้นจากน้ำนะ จะได้จักตัวบัดนี้ ห่อได้หลายจั่งมัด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 เอา ห่อมันอ้อมกัน มัดบ่ยาก คือห่อเด้ แล้วมันมีดบ่หั่น
เพีย
ห่อยืน เหนียว
อ๋อ เยอะแท้ติ
พอดีนะ บ่ใส่ข้าวหลาย